สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้พี่อ้อยแต่งตัวสวยค่ะ เป็นพิเศษเลยวันนี้นะคะ ทางเทศบาลของตำบลหนองบัว คือหมู่ที่แปดนะคะ คุณผู้ใหญ่หญิง ท่านเชิญไปเดิน เป็นนางนพมาศลอยกระทงค่ะ ปีนี้นะคะ เลือกแต่ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะนะคะ พี่อ้อยก็ไม่ใช่ว่าจะแก่ซะจนเกินไปหรือว่าไม่สาวจนเกินไป แต่ก็เป็นเพื่อนที่รักกันแล้วก็ไม่ใช่เด็กเส้นนะคะ คือเขามองเจาะจงว่าเราเนี่ยคงจะมีความสามารถที่จะไปร่วมในงานลอยกระทงแล้วก็เป็นงานของสังคมนะคะ เพราะพี่อ้อยเนี่ยถึงแม้ไม่เชิญ พี่อ้อยก็บัตรเสือกอยู่ทุกครั้งเลยค่ะเขาจะต้องเดินขบวนกันไปนะคะ ทุกๆปีค่ะ เป็นการแห่กระทงใหญ่นะคะ ของประจำปีของเอ่อเทศบาลตำบลหนองบัวค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พี่อ้อยก็ได้แต่งตัวสวย วันนี้พี่อ้อยแต่งตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ รองเท้าหรือหน้าผมนะคะ พี่อ้อยก็แต่งเอง นั่งแต่งตัวเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เนี่ยค่ะนะ ช่างเหรอ อืมพี่อ้อยก็ไม่ได้เข้าไปหาช่างมาเสียตั้งหลายปีแล้วค่ะนะ ตั้งแต่การที่ว่าเราไม่ได้เดินแบบเลยนะ พี่อ้อยก็ปลดระวางมาตั้งแต่ หกสิบ ปีมาแล้ว พี่อ้อยมีชุดสวยๆมากมายนะคะ ที่จะเดินไปในงานต่างๆ พี่อ้อยก็บริจาคให้ทางตำบลหนองบัวนะคะ ไปให้ทาง เอ่อ เขาเรียกว่าทาง เอ่อ หมู่แปดนะคะ เพื่อให้รุ่นน้องๆน่ะได้สานต่อไปนะคะ ใครที่ใส่ได้นุ่งได้ก็โอเคเอาไปเถิดนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ ไม่ว่าจะเป็นชุดต่างๆนะคะ พี่อ้อยก็บริจาคไปนะคะ ถือว่าคนรุ่นหลังก็ต้องสานต่อนะคะ มาวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะนะคะ พี่อ้อยนั่งแต่งตัวเสร็จนะ ก็สวยเท่าที่สวยได้ตามวัยของเรานะคะ เราไม่จำเป็นจะต้อง first class ใส่ขนตาปลอมหรืออะไรที่มันโอ้โหนะ ใส่รองเท้าส้นสูง สี่ห้า นิ้วมันเดินไม่ไหวค่ะ เราเดินไปตามแบบฉบับของเรานะคะ รองเท้ามียังไงก็ใส่อย่างนั้นนะ เสื้อผ้าอาภรณ์เรามีแล้วเราก็ใส่ไปอย่างนั้น คือไปงานร่วมงานค่ะนะคะ เป็นงานบุญ งานที่ประเพณีสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ แต่ปีนี้ดีหน่อยก็คือว่าเขาเลื่อนตำแหน่งค่ะ ให้ขึ้นไปเป็นนางนพมาศ แล้วก็ขึ้นไปประกวดค่ะ เขาจะมีคำถามต่างๆนะคะ ที่เราจะตอบได้ตรงใจกรรมการหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะนะคะ มันจะได้หรือไม่ได้นั้นพี่อ้อยไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้ค่ะ พี่อ้อยหมายว่าเราควรจะอยู่ในสังคมที่ที่ควรจะอยู่เป็นนะคะ เราอยู่ให้เป็นในสังคมของเราแล้วเราก็จะสบายใจ เข้าก็ทุกเข้าได้ทุกสถานที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะเราเข้าได้ทั้งนั้นค่ะเพราะว่าทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ พี่อ้อยก็วันนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วค่ะเดี๋ยวสี่โมงเขาก็สี่โมงกว่าๆเขาก็จ้อง เอ่อมารับพี่อ้อยไปแต่วันนี้ฝนตกนะคะเห็นไหมคะ ฟ้ามืด ฟ้าไม่เปิดเลยค่ะตอนนี้ยังฝนพรำๆอยู่เลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นอุปสรรค เพราะว่าหลวงปู่ยิ้มอ่ะนะท่านบอกว่าตกมาเถอะเวลานี้พอตกตอนคืนแล้วไม่ตกแล้วค่ะ ไปหมดแล้วค่ะไม่ว่าจะเมฆไม่ว่าจะฝนก็เดินทางกลับบ้านไปนะคะก็เป็นอย่างนี้ค่ะเป็นบางปีบางปีก็โอ้โหนะตกเสียจนโอ้โห นะ หมดแล้วพองานลอยกระทงเริ่มตอนประมาณห้าโมงเย็น ฝนไม่มีเลย ฝนไม่มีเลยค่ะนะคะ มันก็แปลกดีเหมือนกันนะคะเออท่านก็ให้มาท่านรู้จักเวล่ำเวลานะนะแม่นางฝนเขาก็รู้จักเวล่ำเวลาแม่นางพ่อนางแม่นางฟ้าก็รู้จักเวล่ำเวลานะพอฝน ไม่ว่าจะเป็นใครที่อยู่บนสวงสวรรค์ท่านก็รู้เวล่ำเวลาดีนะคะ พี่อ้อยก็แต่งตัวแบบตามธรรมชาติค่ะของคนแก่คนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ตามสบายค่ะทุกคนก็แต่งตัวออกไปนะคะเป็นอย่างนี้ทุกปีพี่อ้อยก็ไปร่วมงานเขานะคะ ไม่ได้ถือสาว่าโอ้ยแม้ฉันแก่แล้วถ้าเราเดินได้แล้วเราจงไปเถอะค่ะนะคะเพราะสังคมเขาก็ต้องการเราอยู่นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะตามวัยของเรานะคะตามแบบฉบับของพี่อ้อยสวยไหมคะนางคว้าค่ะ <laughs> นางคว้า นางคว้านางสวรรค์ <laughs> ก่อนจะไปก็เชลฟี่ในบ้านก่อนค่ะเพราะว่าเรายังมีเวลาเยอะแยะนะคะ เออตามสบายของเราค่ะ นี่ค่ะ แหมนางฟ้านางสวรรค์อยู่ตรงนี้ค่ะนางเทพอักษรของพี่อ้อยนี่ค่ะ สวยงามค่ะเทพอักษรจะอยู่ประจำบ้านพี่ตลอดค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นี่ค่ะนางเทพอักษรสวยไหมคะนี่ค่ะเรียงไปจนถึงรูปนู่นค่ะที่เป็นสีม่วงๆนะคะคุณนายจ๋า <laughs> นั่งอยู่ตรงนั้น เออนี่ค่ะ ตามแบบฉบับค่ะ พี่อ้อยอันนี้ก็เป็นรูปนานแล้วค่ะตอนนี้ตอนนั้นอายุห้าสิบห้าปีนะคะเนี่ยค่ะ ก็ถ่ายรูปนี้ไว้ค่ะนะคะ ก็มีโอกาสก็ถ่ายทำเถอะค่ะเพราะว่าแล้วเมื่อใดที่เราสิ้นลมหายใจแล้วนะเมื่อนั้นเราก็ไม่อาจจะลุกขึ้นมาหรืออยากจะถ่ายรูปหรือจะแต่งตัวให้สวยมันเป็นไปไม่ได้ แต่ในวันเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ อยากทำอะไร <laughs> ทำไปเถอะ ไม่มีใครเขาว่าหรอก เขาว่าก็ช่างเขาไปไรล่ะ อืมเราไม่แปลกใจนะคะคนเขาว่าเราเนี่ยนะเขาคิดถึงเรานะเขาพูดถึงเราเนี่ยเขาคิดถึงเรานะ เอ พี่พูดถึงใครพี่จะคิดถึงคนนั้นนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของพี่อ้อยนะ พี่พูดถึงใครพี่ก็ อืม คนนั้นนะ เราคิดถึงเขาจังเลยนะคะ ประ- ประมาณนี้อะค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีค่ะ เป็นวันลอยกระทงนะคะ อื้อหือ เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เข้ามาในห้องนี้ค่ะ เป็นห้องนอนของพี่นะคะ อยู่ง่ายๆเรียบๆค่ะ ไม่ต้องคิดอะไร ไม่มีอะไรหวือหวา ไม่มีอะไรเป็นพิเศษสำหรับพี่อ้อยนะ อยู่แบบเรียบง่ายค่ะ แก่แล้วสังคมเขาต้องการเรา เราก็ไปหาเขาไปเถอะนะ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น <laughs> ชีวิต ง่ายๆ สบายๆ นะคะ เนี่ยค่ะ ที่นอน <laughs> นอนกับแมวค่ะ แมววิเชียรมาศมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ เขาจะมาเกาะที่นี่ แล้วเขาก็อยู่เนี่ยปลายเตียงค่ะ ข้างๆเตียง มีที่นอนให้เขาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ปูที่นอนให้รู้ที่รู้ทางค่ะ เปิดแอร์ให้เขาเย็นสบาย เขามีความสุขค่ะนะคะ เขาเป็นสรรพสัตว์ก็จริงค่ะ แต่ว่าเขาเหมือนรู้ค่ะ แค่เขาพูดไม่ได้ เท่านั้นเอง วิเชียรมาศนะคะ เนี่ยค่ะ อืม ชีวิต อ่ะ ปิดแล้วค่ะ ง่ายๆ สบายๆ อยู่แบบสมถะนะคะ อยู่ได้นะ คนเราอย่าไปคิดอะไร แก่แล้วต้องทำตัวให้สบายนะคะ ไม่สบายเราก็ ชีวิตทั้งชีวิตสู้มาทั้งชีวิตอะเราควรจะสบายนะ กินอย่างหมูอย่างหมาไม่เป็นไรค่ะ เวลานอนนอนให้ ให้สบายนะ ไปกินริมทางอย่างหมูอย่างหมากินอะไรก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากนอนพี่ขออ้อย พี่อ้อยขอนอนให้สบายนะคะ ที่เตียงนุ่มๆมีห้องแอร์เย็นสบาย คือนอนแล้วหายใจโล่ง ในชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยเราหามาเนี่ย เราจะต้องหมกมุ่นอยู่กับตัวคนนู้นคนนี้ลูกหลานเต็มบ้าน โอ้ยมันยุ่งไปหมดค่ะนะคะ ต้องจัดชีวิตให้เป็น จัดระบบระเบียบของเราให้เป็นแล้วเราจะมีความสุขนะ วันนี้ก็ถือโอกาสพูดคุยกับเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลงไปในแม่น้ำก็จะมีเชลฟี่ใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันลอยกระทง ลอยลอยกระทง บุญจะส่งและให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง <laughs> สนุกสนานค่ะวันนี้นะ มาร่วมงานบุญด้วยกันนะคะ สนุกสนานค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆที่รัก ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ